ไปนี่คือข้อที่ 3 ครับ ดูสิ่งนี้ก่อนTrue Move 3G Wi-Fi เชิญจัดมาก่อน
ดอกไม้เมืองหนาวสีชมพูที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ มีชื่อว่า ดอกนางพญาเสือโคร่งหรือที่เรารู้จักกันในนามของซากุระเมืองไทย ตามลักษณะของดอกที่เหมือนดอกซากุระแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ในแถบภาคเหนือของไทย อย่างบ้านขุนช่างเคี่ยน ดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ ที่ท่านจะถูกตรึงด้วยภาพอันงดงาม ยามเข้าเดือนธันวาคมอากาศหนาว จะเปลี่ยนใบสีเขียวที่ปกคลุม ให้กลายเป็นสีชมพูอ่อนหวานของดอกทั่วทั้งต้น ถ้าท่านได้ไปชมด้วยตัวเอง จะรู้ว่าดอกนางพญาเสือโคร่งสวยสมคำร่ำลือจริงๆครับ
สวยสมคำล่ำลือไหม
ค่ะสวยมากค่ะ
สวยนะเคยเห็น
ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นซากุระเลย
สวยมากครับ
ต้นนางพญาเสือโคร่งก็เป็นต้นไม้ในวงเดียวกันกับซากุระอย่างที่ได้บอกกันมานะฮะของญี่ปุ่นเขาบอกว่าดอกไม้สวยสดงดงามเลยนะครับและมีชื่อหลายชื่อด้วยนะชื่อชวีวันก็ได้ <laughs> เรียกเขาว่าชวีวันเรียกว่าซากุระดอยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นชื่อนางพญาเสือโคร่งอันนี้คือว่าจะชัดเจนที่สุดและก็แพร่หลายที่สุด ย้ำมาตลอดเวลาเยอะแยะมากมายถามอะไรดีถามว่า ต้นนางพญาเสือโคร่ง ทำไมมันชื่ออย่างนี้ครับ
เอาละ
ได้ชื่อนี้เพราะกอไก่ครับเพราะมันขึ้นในดงเสือโคร่งครับ หรือขอไข่ครับโอ้โหง่ายๆต้นมันแหละมีลายเหมือนเสือโคร่งครับ
โอ้โห ตายเลย
จับเวลาครับ โอ้ เริ่มถอนหายใจแล้วครับ
โหข้อนี้ ถ้า
มันง่ายใช่ไหมฮะ
มันโห มันอาจทำให้หนูลงไปได้เลยค่ะเนี่ย ถ้าเกิดบอกว่าขึ้นในดงเสือโคร่ง เดี๋ยวนะคะในดง พวกถ้าเกิดเป็นสัตว์ที่อยู่แถวนั้นเนี่ย ดอกมันน่าจะเป็นป่าที่แบบ เป็นป่าดงดิบป่า
ป่าทึบๆ
เหมือนต้นไม้ทึบๆเยอะๆ
ขึ้นในดงเสือโคร่งผมว่าไม่น่าจะใช่ครับ
เพราะว่าหนูว่าสัตว์ส่วนใหญ่น่าจะอยู่แบบเหมือนเป็นป่าดงดิบป่า
แสดงว่าตะกี้ยังแน่นไม่พอ
ใช่ค่ะ
ฟันธงเลยว่า ข้อ2แล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าเขาจะตอบว่าอะไรสิ
ถ้าเกิดบอกว่าต้นมีลายเหมือนเสือโคร่งอย่างรูปเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้หนูไม่เห็นแต่ว่า
ไม่เห็นต้นเห็นแต่ดอก
หนูก็เดาว่าน่าจะเป็นอันนี้มากกว่า น่าจะง่ายอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะถ้าเกิดคิดอะไรเยอะมันอาจจะพลาดได้
ในใจขณะนี้หนักไปทางเรื่องของตัวลักษณะเขามากกว่า
ใช่เพราะว่าหนูคิดว่าที่จริงหนูว่าสองข้อนี้มีส่วนที่จะเป็นไปได้แต่ว่ากอไก่เนี่ยหนูว่าถ้าเป็นพูดถึงสัตว์แล้วหนูว่าไม่น่าจะอยู่อาศัยกับ ดอกไม้ประมาณอย่างนี้น่าจะอยู่ในป่าแบบที่แบบทึบ
ประมาณอย่างนี้อยู่นะฮะไปฟังคนข้างบน
ๆค่ะ
คิดว่าคนข้างบนมีประโยชน์หรือไม่ครับ
ข้อนี้ควรจะมีประโยชน์กับหนูบ้าง
คุณ Aof นะฮะข้อนี้ข้อที่3แล้วนะเขาบอกขอให้มีประโยชน์บ้างนะ10 วินาทีครับเชิญครับ
จะบอกว่าต้นซากุระนะครับผมคิดว่าถ้ามันปลูกอยู่ติดกันเนี่ยแล้วชาวบ้านเห็นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนลายเสือโคร่งเป็นนางพญาเสือโคร่งตัวใหญ่ๆต้องบอกเลยว่าซากุระเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า pink blossom
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ อะไรซึมเศร้าอะไรนะ
ซากุระนางพญาเสือโคร่ง ข้อ2ข้อ2
True Move 3G Wi-Fi ฉลามเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิต
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเครื่องดื่มฉลาม เชสเตอร์กริล ไทยประกันชีวิตชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินและ True Move 3G Wi-Fi ครับ ท่านผู้ชมนะจะได้เห็นได้ยินทั้งสองฝั่งตลอดนะฮะข้างล่างข้างบนแต่คนข้างล่างเนี่ยบอกได้ยินข้างบนเนี่ยได้10 วินะมันหายไปแล้วปั๊บปั๊บหายไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ อุ้ยรู้ภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
เฮ้ยผมโห
เก่งจังเลย
ครูให้เข้าห้องเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซากุระอะไรนะ
ไม่ทันละ เขาพูดออกมาแต่เราไม่ได้ยินเลยดิ
<laughs> ไม่ได้ยิน
ตอนนี้จะจับประเด็นยังไงแล้วจะตอบไปยังไงดีฮะ
หนูว่าถ้าเกิดว่าเขาคิดเหมือนหนูหนูก็ว่าน่าจะเป็นข้อขอไข่อะ
คิดเหมือนกันแล้วตอบผิดเหมือนกันก็เยอะแล้วนะระวังนะ <laughs> คิดว่าต้นนางพญาเสือโคร่งได้ชื่อนี้เพราะข้อ
ค่ะ ขอไข่น่าจะมีลายเหมือนเสือโคร่ง
ขอไข่ เอาลักษณะเขาเอาลายเขา
เอาลักษณะ ค่ะ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนี่คือข้อที่3คำตอบนะครับ เวลานี้ยังมั่นใจอยู่เสียงดังมากทั้งผู้เล่นผู้เชียร์คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เย้ เย้
เย้ บอกแล้วพี่บอกแล้วโธ่ Pink Blossom เคยรู้จักไหมแป้งอ่ะ
ไม่พี่ เดี๋ยวนะ pink blossom แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเสือโคร่ง
เข้าใจไหมเนี่ย นี่ทำเปลี่ยนสีผมแล้วไม่เข้าใจเหรอฮะ
โอ้เลือกคู่มาดีมาก
Pink blossom ไหนพูดใหม่สิ
Pink ลิ้นด้วย Pink Blossom
เก่ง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 
เอาไปจนได้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมเปลือกไม้ของต้นนางพญาเสือโคร่งจะมีเอกลักษณ์ก็คือมีรอยแตก
อืม
แล้วก็ลายเนี่ยสีน้ำตาลเข้มเป็นแนวขวาง เป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวเพราะมันแตกมันเป็นลายเลยนะขวางนี่เลยนะฮะก็เลยเป็นที่มาของชื่อนางพญาเสือโคร่งก็ตามลักษณะของมันนั่นเองแต่ว่ายังวิเคราะห์มาดีจับจุดยังได้ถูกอยู่นะฮะ3ข้อแล้วนะฮะถูกต้องนะครับ